มาลูกมา มา มาเร็วมา
เร็วเร็วปึ๊บ
อย่าไปอยู่ใกล้อยู่ใกล้มันเปิดแล้วแกมา
ไอ้ลูก ไฟ
ไปฟัง
เห็นไหมลูก
คือคือคือของผมอ่ะ นะ ผมเขาผมผมผมพูดโดยการใช้เหตุผลทุกอย่างครับที่ขายให้ นะครับเขาแจ้งมาบอกว่าห่วงน้องใหญ่ ต้องให้ไปเปลี่ยน
มาลูกมา มา มาเร็วมา
เร็วเร็วปึ๊บ
อย่าไปอยู่ใกล้อยู่ใกล้มันเปิดแล้วแกมา
ไอ้ลูก ไฟ
ไปฟัง
เห็นไหม ลูก ครับมามามา
มา มา มา
มาเร็วลูกเอ้ย
เห็นไหมครับ
มันร้องไหมผมผมมันร้องสักคำไหมเอาดีกว่า มันร้องสักคำไหม ไม่ร้องเลยสักคำ ถ้าเป็นเจ้าของอ่ะปี๊ดปี๊ดปี๊ดยังไงก็ร้องแล้วยังไงเรียกยังไงต้องหา
ตัดประเด็นจบเลยนะตรงนี้นะ จบเลยนะผมไม่ให้เพราะพี่ไม่ใช่เจ้าของ
อ๋อไอ้นี่มันเป็นเจ้าของ
มึงไม่
จับได้
มาจากนี่จากนู่นมานี่ผมไม่ผมไม่เชื่อหรอกครับ
แล้วพี่เป็นคนบอกเองถ้าผมยังไงอะนกตัวนี้พี่ยืนยันว่าเป็นของพี่ถ้าพี่แสดงปฏิกิริยาเป่านกหวีดมันก็มาหาพี่แล้วแป๊บเดียวมันก็มาแต่นี่มันเกือบหนึ่งนาที
ไม่แต่
แล้วคนที่คนที่เป็นเจ้าของนกที่พี่ซื้อมา
ก่อนที่เขาจะ
บอกให้หนูเรียกชื่อไฟคำนกยังไม่ตอบเลยหนูทำมาแล้วนกตัวเนี้ยให้เรียกมันชื่อว่า
เอาแค่นี้แหละจบ
ถ้าพี่
พี่ไม่คืนก็ไม่คืน
เรียกลงมาทำไมพี่ไม่เรียกลงมา
แล้วพี่เห็นไหมผมจะขึ้นไปเอา
ง่ายๆเขาเขาว่าแค่อยากได้นกอะเขาก็หาว่าเราอยากได้คือเรายืนยันว่าเราไม่ให้จบเขาจะหาว่าเราอยากได้นกก็คืออยาก
เอออย่างงี้อย่างเงี้ยแน่นอนอย่างเงี้ยของเรา
อย่างเงี้ย
อย่างมันจับไอ้นี่หอกไม่ใช่ของเรา
ยังไงก็ไม่หายครับล็อกล็อกของฉันนะ
เพราะที่กระเพาะถ้ามันไม่มีอาหารที่กระเพาะ
มันก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่มีทาง ถ้าไม่มีไม่มีอาหารกระทบอ่ะโอเคผมเชื่อ
ตาย
ของเขา
ไม่ไม่สองเดือนมาจากนี้ยังไงก็ตายครับ
นี่เขาเพิ่งจะมาหลุดบอกเองเนี่ย
จากที่ผมซื้อขายเนี่ยผมซื้อขายเนี่ยคู่นี้ให้เขาผมยังใส่ห่วงให้เขาเลยครับ
อืม
ครับพอดีด้วย
ไม่รู้เหมือนกันว่าว่ายังไงต่อ
คือคือคือของผมอ่ะ นะ ผมเขาผมผมผมพูดโดยการใช้เหตุผลทุกอย่างครับที่ขายให้ นะครับเขาแจ้งมาบอกว่าห่วงน้องใหญ่ เพิ่งให้ไปเปลี่ยน
จิ๊บจิ๊บมาเร็ว มาลูกมา มา มาเร็วมา
เร็วเร็วปึ๊บ
อย่าไปอยู่ใกล้อยู่ใกล้มันเปิดแล้วแกมา
ไอ้ลูก ไฟ
ไปฟัง
เห็นไหมลูก ครับมามา
มา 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 มา
ยังไม่ค่อยกล้าบิน
จ้าสองเดือน
มาเร็วลูก เอ้ยนั่นไง
โอเคไหมครับ